สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมพามาชมบ้านเดี่ยวนะครับ ที่ ใกล้ๆกับตลาดท่ารั้วนะครับตำบลสันปูเลย อำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่นะครับ อันนี้บ้านหลังนี้นะครับอยู่ในเนื้อที่ สี่สิบสี่ ตารางวานะครับ หน้าบ้านกว้างประมาณสัก สิบเอ็ด เมตรนะครับ ตรงนี้เป็นโรงจอดรถนะครับสามารถจอดรถได้หนึ่งคันแล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ข้างบ้านนะครับ สามารถต่อเติมทำเป็นที่เก็บของได้นะครับ บ้านหลังนี้นะครับอย่างที่แจ้งไปใกล้กับตลาดท่ารั้วประมาณ สองถึงสาม นาทีขับรถนะครับ แล้วก็ ไปแยกหลุยนะครับ ประมาณห้านาทีนะครับ แล้วก็แยกแม่กวงก็ประมาณ ห้านาทีเช่นกันนะครับ จากเซนเฟสประมาณสิบนาทีนะครับ ก็ถึงแล้วนะครับหรือเข้าเมืองประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีอันนี้เป็นบริเวณรอบบ้านนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับบ้านหลังนี้เป็นบ้านชั้นเดียวนะครับขนาดสามห้องนอนสองห้องน้ำนะครับ โอเคมาดูกันนะครับ อันนี้เป็นบริเวณห้องนั่งเล่นนะครับ นี่นะครับเป็นฝ้าหลุมอย่างดีนะครับ สวยมากเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นห้องนอนเล็ก นะครับ ไม่มีห้องน้ำในตัวนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นห้องนอนเล็กที่อยู่ฝั่งหน้าบ้านมองออกไปตรงโรงจอดรถนะครับ แบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับที่สามารถใช้ได้รวมกันนะครับ อยู่ระหว่างห้องนอนเล็กทั้งสองห้องนะครับส่วนห้องนอนใหญ่นะครับจะอยู่หลังบ้านนะครับ ตรงนี้นะครับ ซึ่งมีห้องน้ำในตัวนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน สุขภัณฑ์นะครับของเราเป็น American Standard นะครับมีฝักบัวเรียบร้อยนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นห้องครัวนะครับ ท่านสามารถต่อเติมได้เองเลยนะครับ นี่เป็นห้องครัวที่อยู่หลังบ้านนะครับแล้วก็ เดี๋ยวพาไปชมข้างนอกนะครับที่เป็นพื้นที่ซักล้าง นี่ก็มีก๊อกให้เรียบร้อยนะครับไว้ ไว้ใส่เครื่องซักผ้านะครับหรือว่าจะตากผ้าข้างหลังนี้นะครับ ครั้งหนึ่งนะครับอันนี้เป็นบ้านสำหรับขายนะครับขนาดสามห้องนอนสองห้องน้ำนะครับที่ ใกล้กับตลาดท่ารั้วนะครับตำบลสันปูเลยอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่นะครับท่านใดสนใจก็ สามารถ inbox มาได้เลยนะครับขอบคุณครับสำหรับการรับชมครับ